ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ยยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็ขอต้อนรับสู่เกม Minecraft กันอีกแล้วครับผม เย้ฮู้นะครับวันนี้ก็เข้ามาอีกแล้วนะครับผมสมัยครับ Demon Slayer Hardcore อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เรามาอยู่กับคุณชินบีกันอีกแล้ว
เย้
ซึ่ง part นี้ก็เป็น part ที่ 5 กันแล้วนั่นเองครับผมนะโหคือแบบนานมากนะครับนะท่านผู้ชมก็ดูไปนะจะได้เข้าใจนะว่ากว่าผมจะจบ100 วันได้เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมนี่ยังดีนะเนี่ยมีคุณชินบีมาช่วยด้วยโอเคเราโดย part ที่แล้วเนี่ยที่เราได้ค้างการไปเขาโยโกะไว้ใช่ไหมวันนี้เนี่ยเราจะมาทำต่อกันนะครับนะตอนนี้เนี่ยคุณชินบีนี่เขาได้ craft pickaxe เพชรไปแล้ว
เพชรมาแล้ว
นี่แบบโหโคตรโชคดีนะครับที่เรามีเพชรพอดีเหลือ3ก้อนใช่ไหมดีมากนะฮะที่เราแบบว่าได้ขุดเพชรไว้นะครับนะคือมันจะเป็นก็สถานการณ์แบบนี้เองนะ โอเคนะไปงั้นเรารออะไรล่ะเราออกเดินทางกันเลยดีกว่าผมโอเคมาคือผมก็อยากจะลองดูไงว่าถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยเราจะได้แบบเสาอะไรไปบ้างนะครับนะเอา
เอาได้ชัด
เมื่อกี้แบบแค่โค้แค่เดินตกเขานี่คือได้มากเลยนะโอ้เกินมากว่ะมาโอเคไม่เป็นไรฮะไปฮะที่เขายกกดเลยครับผมขึ้น ขึ้นขึ้นโอเค เรียบร้อยสวยงามฮะ ไม่เป็นไรงั้นผมจะมอบหน้าที่ให้คุณชินบิเขาขุดไปนะครับผมนะไปคุณขุดเลยเดี๋ยวผมเอางี้เดี๋ยวผมขุดแบบธรรมดาให้แล้วกันผมขุดแร่ scarlet แบบธรรมดาให้นะฮะคือถ้าเกิดว่าเป็นแร่ธรรมดาเนี่ยมันจะไม่ได้เรืองแสงมันจะถ้าเกิดว่าเป็นแร่พิเศษอ่ะคือคุณจะเห็นเลยว่ามันจะเรืองแสงมันจะแบบขาวกว่าปกติ
ได้ นี่ไง Scarlet Rare
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละ scarlet rare นั่นแหละสองมันต้องใช้2ชิ้นต่อ1ดาบคุณนะฉันก็
ตอนนี้ได้มาแล้วดาบหนึ่ง
ขุด ได้สักแบบ20อันเลยเอาให้หมดเขาไปเลยแล้วกันนะโคพอป่ะโคบ้านเราพอป่ะ
น่าจะไม่พอนะขุดไปก่อน
โอเคงั้นเดี๋ยวผมขุดโคด้วยแล้วกันนะครับนะแต่จะว่าไปเนี่ยนะ
เผื่อๆไปก่อน
เรายังไม่เจอทะเลทรายเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับนะแล้วก็แบบเรียกว่าไงวะบ้านก็คือแบบเป็นบ้านไร้กระจกอยู่นะครับนะแบบเป็นแบบนวัตกรรมมาก บ้านไร้กระจกนะ ไหนดูซิมีอีกไหมโอ้โหแต่เขาใหญ่จริง
เออแล้วมัน ดันทำสองแร่สองชนิดสีเสือกคล้ายๆกันด้วยนะประเด็น
ใช่ไม่ใช่ไงคือแบบมันคล้ายกันนะฮะฉันก็ต้องแยกดีๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคุณก็มองออกอ่ะ เนี่ยอันนี้อันนี้ไม่ใช่ ใช่ด้วยนี่หว่าดูสิมันมีอีกแหละเยอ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 ะมันเยอะจริงเยอะจริงต้องดูดีๆดูซิตรงนี้
เดี๋ยวนี้มาดู อีกปลายหนึ่งของฝั่งเขาอ่ะ ได้ Scarlet Ore เฉยไม่ใช่แร่
ตรงนี้ได้ไปกี่อันละได้กี่อันละ
ตอนนี้ได้มาสองแล้วได้มาดาบหนึ่ง
โอ้โหได้มาสองแหมแต่ว่าเห็นเขานี้แบบน่าเอานี่ไงคุณมาอยู่นี่นี่จะถอยมาถอยมาถอยมาไปกันมาไปกันมานี่คุณบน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 เห็นไหมอันนั้นธรรมดาหรือว่าพี่แต่อันนี้วะ
ในนี้ก็ยังมีถ้ำอีกนะ
อันนี้น่าจะเรืองแสง อันนี้จะเรืองแสงมันนี่ใช่ไหมอันนี้เรืองแสงปะ
น่าจะใช่
ไม่ใช่
ไม่
โอเคครับผมแหมผมไม่ได้เล่นนานนะฮะผมแยกไม่ออกเต้ตอนผมเล่นผมเซียนมากนะ ตอนเล่นเดมอนเนี่ยคือแบบว่าเซียนมากคือแบบแยกออกหมดนะฮะว่ามันคือไหนแต่ตอนนี้คือแบบพักไปพักนึงไงทำเรื่องอื่นนานนะครับนะพอกลับมาเล่นนี่คือแบบลืมเลือนไปบ้างนะครับก็ต้องเข้าใจกันนิดหนึ่งนะโอเคเดี๋ยวข้างล่างนี่มีทันจิโร่พร้อมกับคุณหนู2ตัวเป็นบริการดด้วยนะมีไหม อุ้ย ใช้ปานบ่อยดิ ปานคุณมันทำตกใจอะเวลาพุ่งอะ
ไม่ได้ใช้ปานเลยเมื่อกี้เนี้ย
อ้าว
กระโดด
โอชิตมันเสียงอ๋อกระโดดมาอันนั้นเสียงใครอ่ะนี่ นี่เราวนรอบเขาเนี่ยผมว่าเราจะน่าจะวนรอบเขานะ
มันจะมีอยู่ตามถ้ำป่ะครับข้างในถ้ำ
ในถ้ำมันก็มีลองเข้าไปดูก็ได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยคือที่ต้องเลือกเขาโยโกะเพราะว่าจริงๆแค่ลงเหมือนธรรมดาเนี่ยมันก็มีโอกาสเจอเหมือนกันนะครับผมได้สกาเลตแต่ว่าบนเขาโยโกะเนี่ยมันจะเขาเรียกว่าไงหาง่ายกว่าเพราะมันเขาโล้นๆไงมันเขาโล้นๆนะครับผมแล้วก็ตามในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรเนี่ยดาบนิจิรินนะครับผมจะตีจากแร่ที่มาจากเขาโยโกะเท่านั้นนะซึ่งก็มันก็แปลกกันที่ Minecraft จริงๆมันก็จะวิ่งไปที่ไหนก็เจอแล้วก็จริงๆมันไม่ต้องใช้หรอกนะครับแต่ว่าเก็บไปนิดนึง นี่ไงเจอแบบพิเศษด้วยแต่ก็ขุดแตกไปแล้วโอ้โห
เจอบ้านอีกแล้วเจอบ้าน
ว่าแต่ไม่มีอะไรบ้านอีกแล้วเหรอหรือว่าเราพอหรอวะคนเล่มไหม
เดี๋ยวผมไปสำรวจในบ้านกัน แต่ไม่มีอะไร
ปลา
แต่ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรอ๋อเห็นแล้วแต่มันไม่น่าจะมีอะไรจริงแหละนะครับเฮ้ยมืดละเราต้องเจอกับอสูรแล้วแหละนะ
ต้องไปหาอสูรละ
เตรียมตัวไม่มีอะไรมากนะผมเนี่ยผมมาจิกไอ้นี่มาจิก ฟูกเฉยๆนะมันจะ
เราเจอที่บ้านเราเนี่ย
โอ้กลับบ้านเราเดี๋ยว
กลับบ้านเรา
กลับไงวะกลับไม่เป็นพาไปหน่อยดิ
ทำไมกลัวทำไมมีความรู้สึกแปลกๆว่าจะไม่ใช่บ้านหลังเดียวกัน
เจอแล้วผมเจอคนละเจอนี่บ้านของเดียวกันนี่ไงหันหลังนี่ โอ้ยเกโกะเกโกะ
ใช่
โกโอ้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 ยลากมากิวลากมากิวแล้วตบได้มาลากมากิวมาทางนี้ทางนี้ทางนี้ลากมาลากมาลากมา
มันมาละมันมาละมันมาละ
โอเคโอเคเอาโกจิโบโอเคเปลี่ยนใจหนีเปลี่ยนแผนเปลี่ยนแผนหนีแผนของเราคือหนีตอนนี้หนีเลยหนีเลยโกจิโบไม่ไหวโอเคตอนนี้โอ้โหอากาศะนัวโอ้ตอนนี้มันซินัวมากมันซีสู้กับไอ้นี่อยู่ซากุเทนอยู่ โอ้ยจริงๆมันโบกได้นะเราช่วยมาซีรีได้นะแต่ว่า เราต้องรอมาซีรีเขานี่ก่อนนะต้องรอให้มันรวมร่างก่อนนะ แล้วก็ส่วนใหญ่มันต้องใช้ปลาระยะไกลนะผมว่าถ้าเป็นปลาระยะใกล้แบบเนี้ยมันตีค่อนข้างยากนะไฮโลไฮโลไฮโลผมฆ่ายังวะไฮโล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 ผมยังไฮโลมัน
ไฮโลฆ่าแล้วดิ
ผมยังไม่ได้ quest ไฮโลอ่ะ
อ๋อผมได้นี่ไฮโลได้ไฮโลได้
อันไหนอ่ะมันขึ้นอยู่ในหน้าไหนอ่ะไอโลคูโรอ่ะนะโลคูโรอ่ะนะ
ได้เนี่ยโลคุโรใช่ได้โลคุโร
ใช่โอเคงั้นผมต้องนวลกับไฮโลหน่อยละนะฮะโอเคนี่เมื่อกี้ผมเจอแล้วไอ้ที่คุณบอกอ่ะไอ้อะไรนะก็โอเคตามนั้นโอเคอุ้ยเดี๋ยวผมเจอนี่แล้วคามาโนเอะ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  ขอนัวหน่อยคามาโนเอะคามาโนเอะขอนัวหน่อยขอนัวหน่อยคามาโนเอะนัวหน่อยโอเคซานิมิมาช่วยหน่อยก็ได้ซานิมิซานิมิซานิมิช่วยหน่อยช่วยหน่อยซานิมิซานิมิโอเคสวยสวยสวยมันตีผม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 แต่มันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บโอเคสวยงามได้ฮะโอเคจะรู้สึกว่า quest ไอ้นี่แปลว่า quest พวก quest ตัวละครนี่คือมันจะได้แค่ตัวเดียวมันจะได้คนเดียว
ได้แค่คนเดียวได้แค่คนเดียวก็
เดี๋ยวเขาไปเก็บทีหลังแล้วกันนะ
คนอัดคลิปก็ให้ไปก่อน
โอเค
โดมาไหมเขากำลังลุมโดมากันอยู่เลยนะ
โอ้โห เอาจริงดิ นายแน่ใจนะ
แต่เขากำลังนัวโดมะอยู่
โอ้ไดคิก็นัวอยู่กิยูนัวกับไดคิอยู่เนี่ย
อ่าไม่ ไม่ต้องอะไรไม่ต้องไม่มีคนนัวโดมะแล้ว <chuckles>
นัวไดคิกันอยู่แต่ว่าเอาคุณนัวเลยเหรอเอาคุณนัวเลยเหรอเอาแต่ไดคิหัวขาดแล้วไดคิหัวขาดแล้วต้องเอานี่ต้องเอาเคียวโจโร่ไม่ใช่เคียวโจโร่พูดผิดจะกิวทาโร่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 อยู่ไหนวะกิวทาโร่อยู่นี่กิวทาโร่นี่คุณนัวกิวทาโร่ไปคุณมากิวทาโร่ไปผมได้แล้ว quest กิวทาโร่อะ
ตายแล้วตายแล้ว
ยังไม่ตายยังไม่ตายกิวทาโร่นั่นน่ะนัวอยู่นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมน่ะกิวทาโร่กิวทาโร่นั่นแหละนั่นแหละนัวมันเอาตายแล้ว
อ๋อ ตายแล้ว
ได้ quest ไหม
ได้เขียวได้เขียวเอ้ยเอ้ยกิวไม่ไม่ขอโทษขอโทษกิว
โอเคอู้หนีไปก่อนนะหนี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 อย่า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 เลยอย่าเลยหนีก่อนนะฮะโอเคเรากิยูจะไม่ยุ่งนะครับนะเมื่อกี้ข้างหน้ามีเอ็นมูโอ้โหเอ็นมูอย่าเลยดีกว่าเอ็นมูอย่าเลยดีกว่านะครับนะโอเคโอเคเรารอดแล้วนะเราหลุดแล้วหลุดแล้วกิยูหลุดแล้วเมื่อกี้มีใครเจ็บไหมอ่ะนี่เลยกูก็เจ็บอ่ะเนี่ยใส่ได้นะแต่เอ็นยูฆ่ายากนะเพราะงั้นปล่อยไปก่อนนะ เมื่อกี้เดี๋ยวมาดูก่อนนะครับเมื่อกี้เราผมฆ่าคาโนเอะไปแล้วแต่ว่าผมยังไม่ได้ฆ่าไอ้นี่เลยนะยังไม่ได้ฆ่าไอ้ไฮโลเลยนะครับผมนะเนี่ยแต่กิยูเจ็บแล้วอะกิยูเจ็บมากนะ
อย่าเลยกิยูตีเราแป๊บเดียวเราก็เจ็บเท่ามันละ
นี่เราต้องใช้แผนเลยนี่ป้าเราต้องใช้แผนนี้ เราต้องทำการนี่ครับผมนี่ อุ้ยใครยิงใครยิงอย่าพึ่งอย่าพึ่งรำคาญรำคาญโอ้ยถ้าผมมีลาวาสักถังนะ มี slab ไหมมี slab ไหมเอา
มีอะ
slab มาวางปิดหัวมันไว้หน่อย ครับเลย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 โอเคครับผมนะเราต้องการถ้าเราในเมื่อเราฆ่าตรงๆด้วยฝีมือไม่ได้นะฮะเราก็ต้องฆ่าที่ชั้นเชิงเลย เฮ้ยต้องมีชั้นเชิงในการฆ่าหน่อยทำตรงนี้เลยนี่กิวนายไม่รอดแน่ขอโทษนะแต่ว่าเราต้องผ่าน
นี่แหละ
quest จริงนะกิวนะปิดไปปิดหัวมันไม่ใช่อย่างนี้สิปิดหัวมันอะให้มันมีช่องอะ ไม่ใช่ โยนมาคุณโยนมาคุณโยนมาโยนมาโยนมา
อ่ะเอ้ยเอา
อ้าวอ้าวอย่างนี้อย่างนี้ให้มันมีช่องโอเคพร้อมเดี๋ยวผมตีเองหนึ่งสอง
อ๋อ
ไม่ถึงด้วยเอาใหม่ หนึ่งสองสามเปิดปานตีหนึ่ง หนึ่งสองอู้ ไม่เป็นไรมันออกมาไม่ได้ท่านผู้ชมออกมาไม่ได้มันอยู่ข้างในอย่างเดียวโอเคมาดิมาดิแลกหมัดแลกหมัดกิวโอ้ยแลกหมัดแลกหมัดไม่เป็นไรใจเย็นแบบนี้ทั้งวันยังได้แบบนี้ทั้งวันยังได้โอเคยูจะตายแล้วจะตายแล้วยูจะตายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงผมก็จะตายแป๊บนึงผมจะตายโดบก่อนโดบก่อนเดี๋ยวมากโอเคมาดิแต่นายฮิวเลือดไม่ได้นะผมฮิวได้แต่นายฮิวไม่ได้นะมาใส่น้ำสงบนิ่งอะไรใช่เรื่องไหมอ่ะใช่เรื่องไหมอ่ะอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีโอ้โหมันตีทะลุออกมาได้ไงโหขนาดอยู่ข้างในยังน่ากลัวขนาดนี้เดี๋ยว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 เอ้ยสูงูมาสูงูมาช่วยเอาดีก่อนโอ้ย ขึ้นต้นไม้รอละไม่รู้กลัวโอ้โหแบบดูเลือดผมหายหมดเกลี้ยงเลยมันเปิดปลาด้วยแหละครับนะกิยูเปิดปลานะแล้วก็ข้างหลังมีอากาศแต่ว่าเราต้องใจเย็นเว้ยเราสามารถเอากิยูได้ถ้าเราใจเย็นโอเคป่ะผมรอเลือดผมรีอยู่นะผมรอเลือดผมรีแป๊บนึงไม่ใช่ดิตอนนี้มุจิโร่กำลังบวกกับอันนี้อยู่มุจิโร่กำลังบวกกับเกโกะอยู่ซึ่งเกโกะอย่าเพิ่งมายุ่งนะเรากำลังจะบวกกับกิยูอยู่นะโอเคอุ้ยคุณฟ้าคุณมีอันนี้ไหมมีอาหารผมไหมคุณถอยมาก่อนคุณมาหาผมก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน
เดี๋ยววะ
ขออาหารหน่อยขออาหารหน่อยโอเคขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะกิยูมันถึงเวลาที่ฉันต้องคิดเป็นสิบแกแล้วแหละโอเคแกคงไม่รอดไปนะไม่เสียใจด้วย ลาก่อนกิว ลาก่อนเรียบร้อย quest ไม่ขึ้น
ยกอีก
เขาไม่ให้เราใช้วิธีขี้กาดเหรอวะฮะเราใช้ขี้ขาดไม่ได้เหรอ โอ้อะไรวะ อ่ะไม่เป็นไรนะตัวนะเดี๋ยวไว้ผมต้องเดี๋ยวผมค่อยไปกับตัวใหม่นะ
เอาไปนว่าตอนนี้เราไปคราฟดาบมากันเดี๋ยว
โอเคได้
ดาบ
จริงด้วยผมลืมไปแต่ประเด็นคืออาหารเราหมดแล้ว
ดาบดาบ ดาบเราต้องใช้อะไรบ้างนะ
ดาบไม่ต้องเดี๋ยวผมไอ้นี่ผมจัดหานะคุณโยนมาคุณโยนมา โยนมาให้ผมเดี๋ยวผมระหว่างรอเดี๋ยวผมเผาที่รอเลยเผาเนื้อก่อนนะ โอเคมานะเดี๋ยวเราต้องไปหาคุณฮาคาริสกะกันนะครับนะโอเคนี่โอ้โหพูดถึงก็เจอเลยนี่แหมยืนรออย่างกับรู้ใจนะครับโอเคมาแล้วมาสุ่มดาบกันดีกว่านะครับมาดูซิว่าเราจะได้ดาบของเสาหลักคนใดบ้างนะครับนะโอเคเรามีโอกาสอยู่2ครั้งนะโอเคงั้นอันนี้ผมให้2อันคุณนะโอเคงั้นคุณสุ่มก่อนคุณกดคลิกขวาถือแล้วกดคลิกขวาที่มันโอเคกดเลยนะครับกด
โอเค
แน่ โอ้วันแววก็เลยเดียวเชียว
<laughs>
โอเคครับนั้นแบบผมลองบ้างดูซิว่าได้ตัวอะไรนะครับเดี๋ยวขอแบบเน้นๆนะมันแบบโยริจิอะไรเงี้ย1 2 3
<laughs>
ไม่ต่างกันโอเคนะพอๆกันเลยนะครับผมแต่ว่าโหดนะอย่าดูถูกไปนะครับผมอาจจะบอกว่าโหดเหมือนกันนะ ทำไปเล่นไปเอาตกเขา
โอ้ลง
ดูมันฟันนี่ฟันรัวนะโอเคมานะมา ผมว่าเราน่าจะบวกได้ละแต่อาหารไม่พออ่ะคุณมีขนมปังอีกไหม
มีอยู่เหลือ7อันกับแครอทอีก11
โอเคไม่เป็นไรนะครับนะหรือว่าเราควรเราถึงแล้วเราต้องหาหมู่บ้านแล้ววะ
เรารู้สึกอาหารมากเลยตอน เราจะต้องวิ่งหาหมู่บ้านแล้ว
จริงครับผมนะต้องไปขโมยเอ้ยไม่ใช่เราต้องไปขอหยิบยืมหมู่บ้านอีกนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองวิ่งไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมนะโอเคแล้วถ้าเกิดว่าระหว่างทางเจอ บ้านอย่างเงี้ยไอ้บ้านนั้นเราค้นไปแล้วใช่ไหมเอ้ยเราฆ่าวัวเลยกันเนี่ยฆ่าไปเลยจบนะฮะเนี่ยตายซะ ตายซะมันก็ตายซะตายซะโอ
อุ้ย
้
อะไรบนหัวเลยวะ
สุสานป่ะ
ปราสาทหมู่บ้าน
โอ้หมู่บ้านโอ้โห งานกันรู้ใจ เอาไปเลยเอาไปเลยนี่ต่อเลยปึ๊บนี่ในที่สุดเกือบแล้วโอเคขอโทษเลยนะน้องวัวที่ถาม <laughs> เสียใจกับน้องวัว3ตัวต้องตายฟรีด้วยนะฮะโอเคครับผมนะเราได้ละเรียบร้อยโอเคเราไม่อดตายละ
เซฟเซฟน้องบัว
<laughs> ดูเหมือนมันเหมือนรู้จังหวะเนอะเวลาที่เราต้องการนี่คือแบบมันมาพอดีตามที่เราต้องการเลยเนี่ย
เซฟน้องบัว
เธอมาทันเวลาพอดีนะฮะโอเคนี่ได้เหล็กมาเพิ่มด้วยอะฮะได้เหล็กมาเพิ่มด้วย เอ้ย netherite ผมลืมมันจริงแล้วจะเก็บ
มีแต่น้อง
netherite ไว้ใช่ไหม
เหรอเดี๋ยว
เกาะ netherite มันโหดกว่าเยอะไม่ใช่เหรอวะลืมโอเค โอ้โหแล้วหมู่บ้านนั้นผมไม่ได้เก็บ netherite มาไว้อะไม่เป็นไรนะครับนะอย่างน้อยเราก็ได้นี่ครับนะได้อะแครอทกับมันฝรั่งเพิ่มโอเคนี่ได้แครอทมันฝรั่งเพิ่ม
เรามีขนมปังเรามีขนมปังกินแล้ว
แล้วนี่ครับนะมีขนมปังเอ้า โอเคคุณตีไปตีไปเดี๋ยวนะไม่อดตายแล้วเว้ยไม่อดตายแล้วไปมาครับเลยครับตรงนี้แหละมาคุณครับเลยเดี๋ยวผมครับเลยดูดิว่าได้เท่าไหร่
ไม่ใช่ว่าหมู่บ้านนี้มันมีให้เหรอ
อย่าบอก <laughs> นี่ครับคือไม่มีเลยเหรอโอ้ยจ้า โอเค
ไปทีก็คาบใหม่ทีนึง
โอเคงั้นผมจิกทองรอแล้วกันนะโอเคผมรู้สึกผมได้ยินเสียงของซอมบี้ใกล้ๆผม โอเค
เรียบร้อยมาครับแล้ว
โอเคครับนะฮะเดี๋ยวผมเก็บทองแป๊บนึงนี่จิกทองอ่ะเราได้เป็นทองอีกนิดนึงขนมปังมา
ตอนนี้ได้มา64กับอีก13
โอเคเดี๋ยวนะระหว่างนั้นผม มีร้านที่มันจะมีไอเนี่ย มันจะมีอะไรนะ อ๋อแอปเปิลโอเคเจอละร้านนี้ใช่ครับผมมีคุกกี้แอปเปิลแล้วกันนะเก็บไว้ครับเก็บไว้โอเค อย่างอื่นก็ไม่เอาแล้วกันนะ เราจะว่าไปมีเบนโตะเลยเนี่ยนะในบ้านอ่ะผมไม่ได้ไอ้นี่มาเนี่ยเราจะเอามาหน่อยก็ได้เอามาหน่อยครับเบนโตะ เผื่อแบบฉุกเฉินนะครับโอเคเรียบร้อยเราได้มาเยอะมากเลยนะแบบบ้านนี้นะถือว่ามาได้ทันเวลาพอดีนะแบบเรามันต้องการพอดีเลยนะกำลังหิว
โอ้ปุ๊บปั๊บปั๊บเลย
ก็หิวอยู่พอดีเลยนะโอเคดูแป๊บนะไหนดูซิทิ้งขยะก่อนนะฮะโอเคทิ้งขยะไปบทนี้มันอัดทิ้งไปเลยแล้วกันนะเพราะว่ายังไงมาอยู่ในตัวเราก็ใช้ไม่ได้นะครับโอเคสุดท้ายก็คือเรายังไม่เจอกระบองเพชรอยู่ดีนะ คือเราวิ่งมาไม่เจอทะเลยังไม่เจอแบบทะเลทรายเลยนะครับนะไม่เป็นไรนะครับโอเคเดี๋ยวลองวิ่งได้แป๊บนึงนะก่อนที่จะจากกันในวันนี้ผมอยากจะลองแบบไปตบเสาหลักสักตัวดูอ่ะแบบ มีไหมแบบมีเสาหลักให้ตบไหมนะฮะเดี๋ยวผมว่ามันต้องมีแหละต้องมีแหละนะว่าป้าของมิสซีน่าจะโหดอยู่นะครับไหนดูโอเคไหนดูซิมีไหมโอ้โหนี่เราวิ่งออกมาไกลจากบ้านมากนะคุณจำทางกลับบ้านได้ใช่ไหม
จำได้มั้ง
จำมั้งสิโอ้เราออกมาไกลขนาดนี้มั้งไม่ได้ มันไม่ได้โอเค ใช่เหรอเราวิ่งอ๋อนี่เขาตะกุโมะเอาจริงว่าเราก็ไปว่าเราก็วิ่งอยู่วนๆอยู่ที่เดิมอ่ะอ๋อนี่ไงเจอทันจิโร่ละเจอทันจิโร่แต่ไม่เอาแต่จะกิยูเสาหลักอะไรอย่างงี้นะเราอย่าไปวิ่งบนเขาตะกุโมะเลยเพราะว่าถ้าเราวิ่งบนเขาเนี่ยมันไม่เกิดแน่นอนฮะพวกเสาหลักไม่เกิดอยู่แล้วโอเคครับผมไหนดูซิมีเสาหลักไหมนี่ขนาดมาถึงสกิริแล้วนะครับนะนี่ใช่อันนี้คนละที่นะเพราะว่าอันนี้คือสกิริกับไอ้นี่มันติดกันเลยมันสปาติดกันเลย
นี่ไงอิโนสุเกะ
รู้เก็บไม่ได้รู้เก็บมันตกไม่ได้โอเคไหนโอเคน้องมุยมันไม่ไหวว่ะน้องมุยโหดไปนะครับผมนะน้องมุยยังโหดเกินไปสำหรับเรา
นี่ไงเจอบ้านด้วย
ใช่เหรอบ้านไหน
ตรง1720
1720ผมวิ่งไป
มีดาบน้ำมาแล้วก็มีหน้ากากเทนกูกับ ซาบิ
อ๋อบ้านไอ้นี่ บ้านนี้ใช่ไหมบ้านของคุณฮาการิสกะสองสองเจอแล้วนี่อ๋อนี่ครับผมนะ โอ้มาเจอกับกระท่อมของคุณฮาการิสกะนี่ไงคุณอุโรกาตกิอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่คุณฮาการิสกะคุณทากันจินี่ครับนะโอ้ดูจมูกยาวเลย จมูกยาวเลยทีเดียวเชียวนะโอเคแต่ในบ้านไม่มีอะไรนะถ้าเกิดเราเจออันนี้ตั้งแต่แรกเนี่ยเราสามารถปักหลักได้ตรงนี้เลยนะคือเราไม่จำเป็นต้องแบบไปสร้างบ้านตรงนั้นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเถอะนะเราสร้างไปแล้วนะครับโอเคแล้วตอนนี้มีชิโนบุอ่ะเราจะบวกกับชิโนบุไหม จริงๆผมคิดว่าชิโนบุก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมนะหรือเปล่า มั้งนะ
เปลี่ยนหน้ากากมาแล้ว
โอ้โห โอเคเอาไหมบวกกับชิโนบุไหมผมคิดว่าเราน่าจะพอสู้ได้ มั้ง
ไม่น่าลอง
นะโอเคถ้าเกิดว่าเราตายคือจบนะครับเพราะฉะนั้นนะเราต้อง
เป็นการอาจจะเป็นการปิดฉากเลยนะ
เป็นการปิดฉากซีรีส์นะครับผมนะแหมมันก็ไม่ใช่ผมอย่าเพิ่งรีบแช่งสิโอเคมาผมเตรียมของก่อนโอเคพร้อมมา สักตั้งจะเป็นอะไรไปนะครับเดี๋ยวผมจะกระหน่ำของคุณสักไอ้นี่ไปเลยผมจะกระหน่ำมัสลีไปโอเคนะครับมันจะมืดแล้วนอนก่อนนอนก่อนคุณนอนได้ไหนนอนหน่อย เปลี่ยนวันก่อนเปลี่ยนวันก่อน มันต้องแบบเพื่อความชัวร์นะครับนะนอนข้างนอกนอนข้างนอกนอน นอนนอนอีกนอนอีกนอนอีก นอนอีก อีกรอบหนึ่ง โอเคพอละไป ไปหมดนะอย่าหายนะเว้ยโอเคลงมานอนแป๊บเดียวอย่าเพิ่งหายนะเอ้า เราเจอบ้านอีกหลังหนึ่งเจอสองหลัง โอ้สองหลังว่ะเดี๋ยวดีงั้นผมเก็บปลาวารีไว้แล้วกันนะครับอ๋อเจอแล้วเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วโอ้นี่ไง เจอพอดีเลยนะครับนะนี่เพิ่งตกอันนี้ไปแบบฝนก็ตกอีกอ่ะไม่เป็นไรสู้ท่ามกลางสายฝนนี่แหละเดี๋ยวดีนะครับโอเคมาพร้อมยังฮะพร้อมยังฮะคุณเตรียมพร้อมนะฮะเตรียมพร้อมไม่ได้ดีนะครับนะโอเคถ้าพร้อมแล้ว5 4 3อุ้ยมีกิยูพอดีเลยมีกิยูมายืนดู ยืนคุมโอเค5 4 3 2 1 1 2โอเคโอ้โดนแล้วโดนแล้วผมโดนแล้วโดนแล้วโอเคโอเคถอยก่อนฮะโอเคโอ้คุณผู้มาเอาผมเอาผมเอาผมโอเคผมถอยผมถอยยาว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 ถอยยาวโอเคนี่ผมตีกลับผมตีกลับนิดนึงตีกลับนิดนึงโอเคไม่เป็นไรผมวิ่ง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 โอเคผมต้องเปิดกระบวนท่าสามพุ่งครับพุ่ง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 โอ้ติดพิษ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 โอเควิ่งมาเจอตัวอะไรไม่รู้โดมะหรือเปล่าไม่รู้ผมไม่มีเวลาดูแล้วผมวิ่งก่อนวิ่งก่อนโอเคนะผมดูไอ้มันทองไอ้มันทองลูกนึงโอเคผมรู้แล้วผมรู้แล้วผมรู้แล้วโอเคโอเคระวังนะคุณระวังคุณระวังระวังด้วยระวังด้วยระวังตัวด้วยฮะโอเคโอเคผมโดนไอ้มันทองแล้ววิ่งวิ่งวิ่งต่อวิ่งต่อเจอซูมารุซอซูมารุไม่เป็นไรซูมารุไม่เป็นไรโอเคสวยใช้ไป40 อันแต่แบบมันจะตายแล้วจะตายอีกเดียวดอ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 กเดียวเอ้ย yes ขอบคุณมากครับผมนะขอบคุณสำหรับการ support ที่ดีนะครับ โอเคโอ้โหเกือบตายนะเจ็บเหมือนกันนะ โหแต่ว่าแรงจริงอ่ะคือแบบถึงแม้ว่ามันจะไม่สามารถ damage ทางกายภาพไม่แรงแต่ว่าถ้าตีติดพิษนี่ก็เจ็บเหมือนกัน นะครับผมนะก็โคตรเจ็บเลยนะก็โอเคละ part นี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะก็แต่ว่าจะว่าไปนี่คุณเหมือนซาบิโตะเหมือนกันนะแล้วใส่หน้ากากแล้วแบบผมดูผมคุณนี่แบบเหมือนซาบิโตะป่ะแล้วก็โอเคเราก็ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวไว้ part หน้าเนี่ยเราต้องเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะผมคิดว่าอยู่เขานี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ part หน้านะสำหรับ part นี้ผมkoontang gamerz กับคุณชินบีขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับผม bye จ้า บ๊ายบาย